ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ก็มาพ้อกันนะครับมื้อนี้ก็ได้ เอ่อเดี๋ยวเอาเลขลาวมาฝาก นะเลขลาว งวดว่างหันบ่เข้าเด้ บอกก่อนว่าบ่เข้านะครับพอผมจับเลขผิดนะไอ้ตัวนี้ไอ้สองสามสี่จังไดนี่ก็ติดแน่นอนนะครับ ที่ผมอ่า บอกนั่นละสองสามสี่จังไดก็ติดแน่นอน ที่นี่วิ่งตัวเดียวได้วิ่งศูนย์นะ ผมก็เลยจับเป็นหุ่นละ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ไปนะไอ้จริงมันออกศูนย์แปด กับแปดสี่นะครับ ศูนย์แปด กับแปดสี่ นะ ก็เขาจับเลขผิดนะครับมันก็บ่ถูก นะที่นี่ไอ้ศูนย์นี่เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสำหรับ ท่านผู้ติดตามอยู่ก่อนก็สิฮู้นะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็นั่นนี่นะครับงวดที่แล้ว ให้วิ่งศูนย์นะครับออกที่ศูนย์แปด นะ งวดนี้ให้วิ่งที่เลขแปด คือเก่าแปดมันสิมาอยู่แปดมาสองงวดติดแล้วเด้ แปดหก หนึ่งแปดแปดสี่ศูนย์แปดนะมีแต่แปดกับแปด นะครับ <laughs> งวดนี้บวกกันแล้วมันยังได้แปดอีก นะครับก็คือเจ็ด เจ็ด บวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ด ไปบวกแปดเป็นห้า นั่นบ่ล่ะ เจ็ด บวกแปดเป็นสิบห้า ห้ากับแปดเป็นสาม สามบวกห้าคงที่เป็นเลขแปดได้วิ่งแปดนะ ผมสิไปอย่างรวดเร็วไอ้พี่น้องที่มาใหม่กะ ยังไปบวกเบิ่งเองเด้อแต่พี่น้องที่อยู่ก่อนกะ ฮู้อยู่ดอกว่า นะครับเลขวิ่งก็ได้มันเข้ามากะพี่แล้ว วิ่งตัวเดียวนะครับบนล่าง นะแต่มันก็มีสะดุดคือกันมาหลุดงวดนี้ แล้วก็เข้ามาสามงวดติด แล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งแล้วงวดบางหันก็กลับมาเข้างวดนี้มันสิเข้าต่อบ่เลขแปดนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเขียนใส่ไอ้กระดาษใบไม้ให้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเบิดนั่นล่ะตัวเด่นมันก็ได้ อืม ที่เอาใจเจ้าของเด้ <laughs> ไอ้มันมันสิขวางสิอันนั้นไปก็สร้างมัน พี่น้องบ่ต้องไอ้นั่น อืม จับอะไรถนัดเจ้าของก็ใส่เลยแล้ว อืม ลาวพัฒนาอืมเอาเฮ็ดให้มันสีตรงๆแน่ก็ได้ นะครับวันที่สอง กันยุงโอกย อืม สองห้าหกห้าเนาะอืม สองกยก็ว่ามันกันยุ่งแล้ว นะเด่นวิ่งนะครับ แปด ตัววิ่งแปดไอ้บันนี้มาเบิ่งตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นผมก็ใส่อันนี้ละบ่ได้ไปใส่อันอื่นดอก นะ ให้พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเองนะครับเข้าดีตัวเด่นนี่ หลุดยากนะครับ ให้ใส่สี่ตำแหน่งนี่บวกกันเลยบวกกันให้เบิดนี่ เก้า บวกสี่เป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งนะครับเข้าที่หนึ่งบนนะผมเคยบวกให้เบิ่งแล้ว มื้อนี้ผมบ่บวกดอก แปด บวกแปดเป็นสิบหก หกบวกหกเป็น สิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกมามันมาสี่เพราะว่าผมให้ลดหนึ่ง ลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะ หก เจ็ด แปดสี่ศูนย์แปดอ่ะ เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เลขเก้า สูตรนี้ลดยากนะพี่น้อง นะ ได้เก้า ได้ศูนย์ได้แปด เออ อีก แปดเก้าศูนย์อีกคือตัวเด่นนะ อืม สี่ห้าหกสามสี่ห้า สี่ห้าหกสามสี่ห้าอืม อันนี้คือเป็นเด่นทางเบิดแต่ว่าไอ้สูตรเนี่ยหลุดยาก นะครับสูตรนี้ แล้วมันก็ส้นกับเลขวิ่งเขานำนะครับเลขแปดถ้าแปดกับเก้าบ่มาแปดกับเก้านี่ต้องติดนะครับงวดนี้ เราเลขเข้าได้วิ่งแปด นะครับ อ่า ถ้าแปดนะครับ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดแปดแล้วก็แปดเก้า ต้องกลับน้ำนะครับ <laughs> คือเลขต้องกลับน้ำ อ่าลาวพัฒนานี่ก็ได้ อ่า สองหก เจ็ด สองหกหกเจ็ดซะเอา มันสิเลี่ยงนะครับ หกเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่นแหละกลับน้ำนะครับ แล้วก็หนึ่งสองอีกตัวหนึ่งหลายตัวพอสมควรนะครับ เลขงวดนี้ คิดว่านะน่าจะติดในเห็นแน่นอนนะครับหนึ่งชุด นะ อ่าเลขน่าสิเลี่ยงนะบ่เลี่ยงก็น่าสิเบิ้ลนะครับงวดนี้ ถ้าเลี่ยงก็ ตัวเด่นนะผมว่า แล้วหวยลาวพัฒนานี่มักออกตามหลังหวยใหญ่ไทยเฮาเด้อนี่ นะครับ คันมันออกไล่ๆกันจังซี่ นะ สิ งวดนี้มีโอกาสเลี่ยงนะครับ มีโอกาสเลี่ยงโอกาสเบิ้ล นะ มันก็แล้วแต่ ให้พี่น้องไปพิจารณาแต่ว่าจังใดก็แล้วแต่นะครับ ให้ติดแปดเก้าศูนย์ไว้แต่ศูนย์ผมบ่ได้จับใส่ให้จักตัวเด้ศูนย์นี่ ชนกันอยู่สองสูตรคือกันนะครับ แปดเก้าศูนย์นี่ชนสองสูตรเลยเพราะนั้น อ่ากับแปดเก้าเจ็ดเก้าไปเจ็ดมาจากสายเจ็ดมันก็มีอยู่ เจ็ดแต่ว่าสูตรมันหลุดไปสองงวดไหม ผมก็เลย อ๋องวดบางหันบ่หลุดดอกเนาะ นี่นะเอาสองตัวมันนี่ เอานี่ แปดกับหกเป็นสิบสี่นี่ ได้สี่กับเก้านะได้สี่ แปดกับหกเป็นสิบสี่ได้สี่กับเก้า ออกที่แปดสี่นะเข้าที่เลขสี่อันนี้หกกับสี่เป็นศูนย์ บ่มานะ เก้ากับสองเป็นหนึ่งได้หนึ่งกับหกเห็นบ่เก้าบวกสอง เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่ก็ได้เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองได้สองกับเจ็ดนี่ มันนี่ละสูตรนี่ละมันกะเข่ากะรุดแน่คือกันนะ สองกับเก้าเป็นหนึ่งได้หนึ่งกับหก งวดนี้ อ่าแปดกับสี่เป็นสองได้สองกับเจ็ดนะครับ สองกับเจ็ดเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีนี่ มีหกเจ็ด กับเจ็ดเก้านะหกเจ็ดกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ซื้อก็ว่ากันไปนะ บัดหาพี่น้องจับเลขแม่นก็ผมนี่แหละตัวเด่นมันนะครับตัวเด่นมันซื้อจังใดก็ได้ให้ติดแปดเก้าศูนย์ไว้นะครับ ลูกอ่าแผนกมักรูดก็รูดไปนะรูดแปดรูดเก้า นะครับ คือสิรูดยากอยู่ นะ นี่วิ่งเป็นวิ่งตัวเดียววิ่งแปด นะครับ เดี๋ยวให้เห็นสีแดงๆก่อนจะที่บ่เห็นแปดอีกละ วิ่งแปดนะไอ้สูตรนี้หลุดยาก นั่นเริ่มอันนั้นแล้ว <laughs> นะครับ ให้วิ่งแปด แปดกับเก้าอ่ะ ถ้าสมมติว่าสายวิ่งสายรูดนะ ให้แปดกับเก้า สองตัวนะครับ จังใดก็ติด แปดเก้าเก้าแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดก็มาจากไอ้สูตรเมื่อกี้ที่ผมบอกนั่นแหละ แปดบวกสี่เป็นสองได้สองกับเจ็ดหรือว่าสิออกแปดสองพี่บอก นะ หนึ่งสองเป็นเลขเลี่ยงนะครับ อืม เก้า อย่าบอกนะว่าออกเก้าศูนย์ ออกแปดศูนย์แล้วเป็นเก้าศูนย์บ่ นะครับเป็นลาวพัฒนานะ พี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะครับว่าโอกาสมันสิมาตัวใดบ่ แต่ น่าสิเลี่ยงนะน่าสิเป็นเลขเลี่ยง แปดเก้าไปจังซี่ แปดเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้านี่ขามอยู่ตัวหนึ่งอยู่นะครับหนึ่งสองหกเจ็ด นะครับมันบ่มีไผฮู้เนาะว่าจะเลขสิออกตัวใดผมก็เฮ็ดได้แค่ตัวเด่นนะครับ เฮ็ดได้ออกมาแค่ตัวเด่นอันนี้ตัววิ่งตัวเดียว มันได้วิ่งตัวเก่าบัดนี้แปดมันมา มาสองงวดติดแล้วไหม ออกแปดหก นะข้างล่างออกแปดหกข้างบนออกหนึ่งแปด อันนี้ข้างล่างออกแปดสี่ข้างบนออกศูนย์แปด แปดสิมาอีกอยู่บ่แปดคือมาคักมาแน่ถ้าแปดมากกันโอ้ย ก่อนก่อนจากไปก็ขอเป็นแปดแปดกับแปดเก้านี่ซะเด้อ แปดแปด แปดเก้า เก้าแปดนี่ซะ ขั้นก่อนสิอัน อันนั้นอีดีก็ได้ อืม ขั้นก่อนสิจากลูกจากกันนะเขาเอิ้นลูกจากลูกจาก มักแปดไหม <laughs> จักสิมาบ่มา นี่ละเจ็ดแปดแปดแปด แปดเก้าเก้าแปดมันอยู่นี่ละผมว่านะ ความน่าจะเป็นนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปเล่าก็ได้มันบ่ได้มีหยังหลายดอก มื้อแลง มันก็ออกแล้วล่ะเราจังมาเบิ่งกันว่ามันสิติดให้ผมบ่โตบ่ นะ อาจจะเป็นเจ็ดแปดก็ได้ นะ ฟาดสี่ตัวซะบ่หือว่าไปแล้วก็ได้ว่าคันแขวใจแท้ <laughs> เออ เลขสี่ตัวสั้นเป็นเลขสี่ตัวรถบ่ อืม มันแนมไปเห็นไหม เก้า หนึ่งสอง อาจจะเป็น สี่ตัววะหกเจ็ดเก้าแปด มันก็สิบ่เลี่ยงคักเลี่ยงแหน่ปานนั้นดอกว่าบ่เลี่ยงไอ้ เจ็ดแปดเก้าไปสั้นคักปานนั้นดอกนะครับ ก็ลองเบิ่งนะหกเจ็ดเก้าแปด มันอาจจะมีขันกันอยู่ตัวหนึ่งจังซี่นะ หรือว่าหนึ่ง หนึ่งสอง เก้าแปดไปจังซี่นะ จักละ ของผมมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะหกเจ็ดเก้าแปดและหนึ่งสองเก้าแปด มักแปดเนาะ ก็โอเคนะครับคลิปเล่าก็ได้ นะเดี๋ยวให้พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งสูตรมันก็ได้ สูตรเลขวิ่งก็เอาตามนี่ละนี่เห็นบ่ เอานี่บวกกันนะแคปแล้วก็ไปล่องไปอันนั้นเบิ่งนะครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดวิ่งตัวเดียวเจ็ดออกเจ็ดห้านะครับ สามบวกสี่ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าเป็นแปดวิ่งตัวเดียวแปดออก อ่าสองแปดศูนย์แปดไปสี่นะ นะครับ มันก็เข้าหลายงวดอยู่สิบกว่างวด แต่ว่าสูตรไอ้ แปดเก้าศูนย์นี่ลดยากนะให้ใส่สี่ตำแหน่งบวกกันเบิดแล้วก็เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะผมเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับ ไอ้สี่ตำแหน่งที่ว่าคือสี่ตำแหน่งไหนสี่ตำแหน่งนี่ นี่ สี่ตำแหน่งนี่บวกกันแล้วก็เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับ อันนี้ตำราผมนี่ผมเขียนไปเขียนมามันก็สิมุนไอ้สูตรเนี่ยบ่เคยหลุดนะครับสิบเจ็ด สิบแปดงวดแล้วนะเดี๋ยวผมสมมุติให้เบิ่งก็ได้ อ่าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง อ่าสองบวกห้าเป็นเจ็ด ได้ได้อ่าได้เจ็ดก็ไว้ตรงกลาง นะครับได้เจ็ด ได้แปดได้หก ได้หกเจ็ดแปดมันออกสี่อ่า ออกเจ็ดสี่เจ็ดหกนะ อ่าลองเบิ่งอีกจักงวดก็คือสี่กับเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งกับสี่เป็นห้า ห้ากับเจ็ดเป็นสอง สองไว้กลาง สองก็เป็นหนึ่งสองสามนี่เห็นไหมมันเข่าของมันทุกงวดนะเพราะนั้นนะครับติดแปดเก้าศูนย์ไว้ หาตัวแม่นๆใส่อีกตัวหนึ่งนะแปดเก้าศูนย์หาตัวแม่นๆใส่อีกตัวหนึ่ง นะครับบ่พลาดดอกไอ้แปดเก้าศูนย์นี่ก็ได้ คิดว่านะเพราะว่ามันก็เข้ามาโดนแล้วสิบเจ็ด สิบแปดงวดนะครับ แต่เลขวิ่งตัวเดียวให้วิ่งแปดก็โอเคนะครับ อ่าหวยลาวพัฒนาก็ได้ เดี๋ยวสิมาลงเลขล่าง หวยรัฐบาลให้นะครับเลขล่างหวยรัฐบาล มั่นใจคักงวดว่างหัน ก็โอเคเดี๋ยวหวยรัฐบาลว่าจังจังใดจังว่ากันเนาะ นี่หวยรัฐบาลวังหันก็ได้ มั่นใจนะ อันนี้เลขนายกไหมนะบ่มาซื้อไว้คือกันได้นี่ไอ้หนึ่งสองสามนี่จังใดก็ติดชัวร์ๆนะครับ งวดที่แล้วเห็นบ่นี่สูตรมันนะครับได้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามงวดนี้คือกัน ตัวเด่นนี่ส้นนะครับเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เป็นเลขล่างนะเอาไปเป็นแนวทางไปก่อนอันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาแปดเก้าศูนย์นะครับเด่นสุด โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมื้อแลงเลขก็ออกแล้วล่ะนะ สวัสดีครับ